พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของเรา ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว มีความบริสุทธิ์ หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งปวง ได้เข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน อันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ที่ความทุกข์ใดๆเข้าไปไม่ถึง จึงมีแต่ความสงบเย็น เป็นสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นเอกันตบรมสุข แต่กว่าที่พระองค์จะบรรลุเป้าหมายสูงสุดนี้ได้นะ ก็ต้องสั่งสมบารมีกันมายาวนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วน พวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธ ก็ต้องเจริญรอยตามพระองค์ ตั้งใจสั่งสมความดีกันให้เต็มที่ หมั่นเจริญสมาธิภาวนากัน อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในปัปพจิตะ วิเหทกชาดกว่า โยทิสวาภิกขุงจรณูปปันนัง ปุรกิตวาปัญจลิโกนมัสสติ ทิเถวะธัมเมลปเตปสังสัง สักขันจะโสยาติสรีระเพทา ผู้ใด เห็นภิกษุ ผู้ถึงพร้อมด้วยจรณะ ให้ท่านยืนอยู่เบื้องหน้า ประคองอัญชลีนมัสการแล้ว ผู้นั้นจะได้รับการสรรเสริญในปัจจุบัน เมื่อละโลกนี้ไปแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ความสุขในโลกนี้ มีอยู่สองประเภทใหญ่ๆคือ ความสุขที่ต้องอิงอาศัยวัตถุ เรียกว่าอามิสสุข หรืออามิสุข เป็นความสุขที่เกิดจากตาได้เห็นรูปสวยๆ หูได้ยินเสียงเพราะๆได้รับประทานอาหารอร่อย ได้สัมผัสที่นุ่มนวลเป็นต้น เป็นสุขภายนอกที่เห็นกันได้ง่าย ความสุขประการที่สองก็คือ ความสุขที่ไม่ต้องอิงอาศัยวัตถุ เป็นความสุขที่เกิดจากการทำความดี ได้สั่งสมบุญ คือ เมื่อได้ทำบุญแล้วก็สบายใจ ใจปลอดโปร่ง เบาสบาย ปราศจากความโลภเข้ามาครอบงำ โดยเฉพาะสุขที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เป็นความสุข ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ได้เข้าถึงธรรมะภายใน เมื่อเทียบกันแล้วกับความสุขภายนอก เป็นสุขที่เลิศกว่า ประณีตกว่า เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ความสุขภายในนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว ผู้ที่ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ก็จะไม่พบกับความสุขชนิดนี้ ทำให้ไม่รู้จัก แม้อ่านจากตำรับตำราก็ยากที่จะเข้าใจ อย่างเช่น พระท่านบอกว่า ผู้ที่รักษาศีลแล้วจะมีความสุข จิตจะร่าเริงแจ่มใส ถ้าคนยังไม่เคยปฏิบัติธรรมก็จะนึกค้านว่า คนรักษาศีลจะร่าเริงได้อย่างไร จะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องคอยระวังไปหมด สู้คนไม่มีศีลไม่ได้ จะดื่มจะเที่ยวจะเล่น ก็สนุกสนานร่าเริง กว่าการรักษาศีล สนุกกว่าการนั่งหลับตา นั่นเขาคิดเข้าใจไปเองนะจ๊ะ แต่เมื่อใดที่ได้รักษาศีล ได้ปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงความสุขชนิดนี้นะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ หน้าตาผิวพรรณวรรณะก็จะผ่องใส จะพูดจาก็ไพเราะ จิตใจก็ร่าเริงเบิกบาน ผู้ที่เข้าถึงความสุขชนิดนี้นะ คือผู้ที่ประพฤติธรรม อย่างเช่นสมณะทั้งหลาย ซึ่ง ถ้าใครได้เห็นแล้วนะ จะเกิดแรงบันดาลใจ ให้ประพฤติธรรม ให้อยากทำความดี อยากให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนา ก็จะได้รับการกระตุ้น ให้ทำความดีจากการได้เห็นสมณะ และเมื่อลงมือสร้างความดีให้เต็มที่ ก็ทำให้เป็นผู้ที่มี สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป สมณะ แปลว่าผู้สงบ หมายถึงบรรพชิต ที่ได้บำเพ็ญสมณธรรม ฝึกฝนอบรมตนด้วยศีล สมาธิปัญญา มาแล้วอย่างเต็มที่ จนกระทั่งมีกายวาจาใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ สงบจากบาปอกุศล การได้เห็นสมณะ ถ้าเรียกว่าเป็นอุดมมงคล เพราะเป็นต้นทางที่จะทำให้เราน่ะ ได้ทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อได้เข้าไปหา ได้สนทนาธรรมและฟังธรรม เราก็จะได้รู้จักเส้นทางไปสู่สวรรค์นิพพาน เหมือนดังเรื่องนิโครธสมณเณร ผู้เป็นสมณะน้อย แต่เป็นผู้จุดชนวนให้พระเจ้าอโศก ผู้มีฝ่ามือชุ่มไปด้วยโลหิต เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา และช่วยยอยกพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง อย่างไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน เรื่องของนิโครธสมณเณร ผู้เป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ รูปนี้ ก็มีอยู่ว่า หลังพุทธปรินิพพานประมาณ300 ปี หลังจากที่พระเจ้าอโศก ทรงเลิกทำสงคราม ก็คิดจะหาความสงบพระทัย เดิมทีน่ะ พระองค์ทรงนับถือ ลัทธินอกพุทธศาสนา อยู่3 ปี ได้ถวายภัตตาหาร ให้แก่นักบวชในลัทธิต่างๆวันละหลายแสนคน พอเข้าปีที่4ก็ได้หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพราะอานุภาพของสมณเณรนิโครธ สืบเนื่องจากพระเจ้าพินทุสาร ผู้เป็นพระราชบิดาของพระเจ้าอโศก ได้ทรงนับถือพวกพราหมณ์ พระองค์ได้ทรงตั้งนิตยภัตเอาไว้ให้พวกพราหมณ์ ตาปะขาว และปริพาชกเป็นต้น มีประมาณ600,000 คน พระเจ้าอโศกจึงดำเนินตามพระราชบิดา ในวันหนึ่ง ได้ประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นพวกพราหมณ์ ผู้กำลังบริโภคอาหาร ด้วยมารยาทที่เหินห่างจากความสงบเรียบร้อย ไม่มีความสำรวมอินทรีย์ ทั้งไม่ได้รับฝึกหัดกิริยามารยาท จึงทรงดำริว่าการที่เราใคร่ครวญเสียก่อน และให้ทานเช่นนี้ ในเขตที่เหมาะสมจึงจะควร ครั้นทรงดำริอย่างนี้แล้ว จึงตรัสเรียกพวกอมาตย์ว่า พวกท่าน จงนำสมณะและพราหมณ์ ที่คิดว่าฝึกตัวมาดีแล้วเนี่ย เข้ามาในพระราชวัง เราอยากถวายทานกับเนื้อนาบุญเช่นนั้น พวกอมาตย์ก็ได้นำนักบวชนอกศาสนา มีตาปะขาวปริพาชก อาชีวกะและนิครนเป็นต้น มารับภัตตาหาร แล้วเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ พวกนักบวชที่มารับทานจากพระองค์ บางพวกนั่งบนตั่ง บางพวกก็นั่งบนแผ่นกระดาน นุ่งห่มก็ไม่เรียบร้อย ไม่มีอาจาระที่น่าเลื่อมใสเลย พระราชาทอดพระเนตร เห็นกิริยา การนั่งของผู้ที่แสดงตนว่าเป็นพระอรหันต์เหล่านั้นแล้ว ก็ทรงทราบได้ว่า นักบวชเหล่านั้น ไม่น่าจะมีธรรมที่เป็นสาระอยู่ภายใน พอถวายภัตตาหารแล้วก็ทรงส่งกลับไป มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าอโศก ประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร ได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสมณเณร เพื่อฝึกฝนตนเองมาดี มีอินทรีย์สงบ สมบูรณ์ด้วยอริยบท กำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวงพอดี สมณเณรนิโครธก็คือหลานของพระเจ้าอโศกนั่นแหละ มารดาของสมณเณร ก็คืออดีต น้องสะใภ้ของพระเจ้าอโศก ซึ่งพระองค์ได้ประหารชีวิตพี่น้องร่วมอุทรจนหมด แต่น้องสะใภ้คนนี้เนี่ยสามารถหลบหนีออกนอกเมือง ไปอยู่กับพวกคนจันทาน ในขณะที่ยังมีครรภ์แก่ เมื่อให้กำเนิดโอรสก็ตั้งชื่อว่านิโครธ ชาวบ้านได้ให้เกียรติและดูแลพระนางเป็นอย่างดี เคารพนับถือเหมือนพระเทวี นางตั้งใจเลี้ยงดูโอรสเป็นอย่างดี พอเติบโตขึ้น มีอายุได้7 ขวบ พระอรหันต์รูปหนึ่ง ชื่อมหาวรุณ ได้มารับไปบวช เพียงเวลาปลงผมเสร็จเท่านั้น สมณเณรก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ทันที วันหนึ่ง นิโครธสมณเณร ได้นุ่งสบงทรงจีวรออกบิณฑบาต และก็ตั้งใจว่า จะไปเป็นเนื้อนาบุญโปรดโยมมารดาสักครั้งหนึ่ง เนื่องจากทางลัด ไปบ้านโยมมารดาน่ะ จะต้องเดินผ่านพระราชนิเวศ เพราะฉะนั้น พระเจ้าอโศก ซึ่ง กำลังประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชร จึงได้ทอดพระเนตรเห็นนิโครธสมณเณร นุ่งห่มเรียบร้อย มีอินทรีย์สงบ ทอดสายตาดูประมาณชั่วแอก กำลังเดินผ่านหน้าพระลานหลวง ครั้นทอดพระเนตรเห็น ทรงรำพึงว่า พวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ย มีจิตฟุ้งซ่านเหมือนมฤคะที่วิ่งพล่าน ส่วนกุมารนี้นะไม่ได้มีจิตฟุ้งซ่าน การมองดู การเหลียวดู การเหยียดแขนคู่แขน ช่างสงบเสงี่ยม สง่างามเหลือเกิน ภายในของกุมารนี้เนี่ย น่าจะมีโลกุตตรธรรมอย่างแน่นอน ยิ่งเพ่งพินิจดูกิริยาอาการ ก็ให้บังเกิดความเลื่อมใสในสมณเณรมาก จึงรับสั่งพวกอำมาตย์ ให้ไปนิมนต์สมณเณร เข้ามาในพระราชมณเฑียร ด้วยความเลื่อมใสและไม่ทันใจพระองค์ พระเจ้าอโศกจึงส่งอำมาตย์ชุดใหม่ โดยรับสั่งว่า จงรีบนำสมณเณรรูปนั้นมาโดยเร็ว ฝ่ายสมณเณรก็เดินมาตามปกติของท่าน อย่างองอาจสง่างาม เมื่อสมณเณรมาถึงแล้ว จะสามารถ ยกใจพระเจ้าอโศก ให้หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้หรือไม่อย่างไร เอาไว้วันพรุ่งนี้ เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือว่า คนที่มีจิตใจสงบ สามารถสยบผู้ที่มีจิตใจว้าวุ่นได้ โดยเฉพาะ ผู้ที่ฝึกฝนตนเองมาอย่างดีแล้ว คือ เป็นคนสงบกายวาจาใจ ผลแห่งการฝึกตัวมาอย่างดีนี้เนี่ย จะส่งผลดีไปถึงคนรอบข้างที่ได้พบเห็น ใครได้พบเห็นแล้วก็จะประทับใจ อยากเข้าใกล้ อยากสนทนาปราศัยด้วย ดังนั้นให้ลูกทุกคน หมั่นฝึกฝนอบรมตนกันให้ดี ให้เป็นผู้ถึงพร้อมไปด้วยศีลสมาธิ ปัญญา จะได้ช่วยกันย่อยกพระพุทธศาสนา ช่วยกันแนะนำเส้นทางสวรรค์นิพพาน ให้กับเพื่อนร่วมโลก ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องโลกและชีวิต และก็มุ่งทำใจให้ใสบริสุทธิ์อยู่เสมอ ทำใจหยุดใจนิ่งกันเรื่อยไป จนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์